โรงเรียนบ้านห้วยโป่ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง ก่อตั้งเมื่อ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบเอ็ดทับหนึ่ง หมู่หนึ่ง ตำบลห้วยโป่ง อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน บนเนื้อที่ สิบห้า ไร่ เจ็ดสิบแปด ตารางวา โรงเรียนบ้านห้วยโป่ง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สามสิบห้า คน ด้านบุคลากร มีจำนวนบุคลากรทั้งหมด เจ็ด คน บริหารงานโดย นายสัทนะชมมิลาภ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยโป่ง โรงเรียนบ้านห้วยโป่ง ได้มีการดำเนินงาน โครงการโรงเรียนคุณธรรม ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามเกณฑ์ระดับสองดาว โดยมีผลการดำเนินงานดังต่อไปนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านโรงเรียน โรงเรียนบ้านห้วยโป่ง มีการจัดสภาพแวดล้อมของโรงเรียนสะอาด บรรยากาศร่มรื่น สวยงาม และน่าอยู่ มีมาตรการรักษาความปลอดภัย มีสถานที่จัดกิจกรรม เพื่อส่งเสริมปลูกฝังด้านคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียน โรงเรียนได้มีการจัดทำแผนปฏิบัติการ และกำหนดกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรมนักเรียน โดยมีโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ และโครงการส่งเสริมหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการประเมินและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง กำหนดกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ โดยผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน ปฏิบัติตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน ได้แก่ สุขภาพดี มีวินัย ใฝ่ศึกษา การดำเนินงานพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของโรงเรียน โดยสอดแทรกเข้าในทุกกิจกรรมการเรียนการสอน มีการประเมินผลเมื่อสิ้นสุดโครงการ โดยใช้การสังเกตนักเรียน มีพฤติกรรมเชิงบวกมากขึ้น มีระเบียบ มีความรับผิดชอบมากขึ้น และมีการประชาสัมพันธ์ให้กับชุมชน ด้านที่สอง ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารโรงเรียนบ้านห้วยโป่ง เป็นผู้ที่มีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับคุณธรรม อัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ความสำคัญต่อการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม มีการบริหารงานที่มุ่งมั่น และขับเคลื่อนโครงการ โดยกำหนดนโยบาย แผนปฏิบัติการที่เกี่ยวกับการปลูกฝังคุณธรรมให้กับผู้เรียน มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังปฏิบัติหน้าที่ตรงต่อเวลา และเป็นเวลา พูดจาสุภาพ อ่อนหวาน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ในการครองตน ครองคน ครองงาน เข้าร่วมกิจกรรม ส่งเสริมคุณธรรมกับชุมชน มีวิถีชีวิตพอเพียง ด้านที่สาม ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านห้วยโป่ง มีความรู้ ความเข้าใจในคุณธรรม อัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการออกแบบการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้ เพื่อปลูกฝังคุณธรรม มีการสร้างหรือจัดหาสื่อการเรียนการสอน ครูมีการสร้างเครือข่าย และมีส่วนร่วมภายในโรงเรียน ทั้งหน่วยงานภายนอก และองค์กรศาสนา มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และสม่ำเสมอ ครูมีการประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ตามคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน ครูมีการเข้าค่ายคุณธรรม จริยธรรม ร่วมกับหน่วยงาน และองค์กรศาสนา ด้านที่สี่ ด้านนักเรียน นักเรียนเกิดพฤติกรรมเชิงบวก ตามคุณธรรม อัตลักษณ์ และการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ สามารถจัดการตนเองมากขึ้น กล้าคิด กล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ เกิดกระบวนการคิด การแก้ปัญหา และการทำงานเป็นทีมเพิ่มขึ้น สามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสม ตามโครงงานของนักเรียนเช่น โครงงานหนูน้อยนักออมของระดับชั้นอนุบาล วางรองเท้าถูกที่เด็กดีพึงทำของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ห้องเรียนน่าอยู่หนูหนูช่วยกันของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ห้องเรียนสะอาดปราศจากขยะของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดยโรงเรียนบ้านห้วยโป่งได้ดำเนินการโครงการโรงเรียนคุณธรรมของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เป็นกิจกรรมที่มีเป้าหมาย เพื่อยกระดับคุณธรรมจริยธรรม ต่อยอดให้กับผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน ให้มีจิตสำนึกที่ดี ปฏิบัติตนบนพื้นฐาน คุณธรรมจริยธรรมที่ดีงาม ให้สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน